กะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม กับมื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าเนาะครับผม ตอนเช้าๆในวันที่หนึ่งของเดือนตุลาพี่น้อง นะครับผมลุงทองกามาอัปเดตปลาเขาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผมหลังจากที่ฝนเพิ่นได้ตกลงมาเมื่อคืนเนาะ นะครับผม เพิ่นก็มืดตั้งแต่ตอนเที่ยงเนาะครับเมื่อวาน จนว่าฮอด ตอนคืนเนาะครับผมเพิ่นก็ได้ตกแต่ก็บ่บ่ค่อยบ่ค่อยหนักปานใดดอกพี่น้องเนาะครับผม แต่เพิ่นก็ได้เพิ่มน้ำลงมาในทุ่ง นาหลายเติบอยู่นะครับผม ก็มาอัปเดต ปลาเขา ให้พี่น้องได้เบิ่ง เรื่อยๆเนาะครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็เขาลุงทองก็เริ่มออก ฮวงแล้วเนาะครับผมนี่เขาก็ขอ ร้อยสิบห้าเนาะครับคือเขาหอมดอกมะลิเฮา เขาดอเฮาเนาะครับผมพี่น้อง ฮวงเพิ่นก็ออกมาดูสวยงามดีพี่น้อง เนาะครับค่อนข้างที่ออกพร้อมเพรียงกันดีอยู่ นะครับ แต่ว่าผลเสียก็คือ ฝนเพิ่นได้ตกมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมสันเพิ่นหยุดไปในช่วงนี้จักอาทิตย์ หนึ่งให้กับ ช่วงเพิ่นเขากำลังจะออก ฮวงก็คงจะดีอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นจะได้ตากเกสรได้เนาะครับผม แต่ว่าลมก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องมีลมก็บ่เป็นหยังมีลมก็แห่งจะดี นะครับผมลม เกสรเพิ่นสิได้ผสมกันดีขึ้นนะครับผม สันมีลม อืม จังไดเนาะทางบ้านพี่น้อง นะครับผมมีฝนตกคือบ้านลุงทองบ่ <laughs> นะครับผม ตก ตกกะตกบ่ ค่อย สิได้ ผลประโยชน์ปานใดเนาะพี่น้องช่วงเฮาหว่านข้าวกะ แล้งซะจนหญ้าท่วมหายหมดเนาะพี่น้อง ครับผม แล้งแห้ง บัดพอเขา ออกฮวงมากอะตกบ่เซาเนาะพี่น้องเนาะตกได้ตกดีเนาะ นี่ก็คือภัยธรรมชาติเนาะครับผม อ่ะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดได้เฮา สร้างบ่ได้แต่งบ่ได้เนาะพี่น้องก็ต้อง ตาม ตามอีหยังเขาเอิ้นตามเวรตามกรรม <laughs> นะครับผม กับประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับผมลุงทองก็มาอัปเดตปลาเขาให้พี่น้องในเบิ่งคือเก่า นะครับก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ ยังรับชมรับฟังอยู่เนาะครับผม ติดกดติดตามให้กับลุงทองนำแน่นะครับผม อืมพอเป็นกำลังใจนะครับเนาะ สวัสดีครับผม